หนูได้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขมาถูกหวย3งวดติดต่อกันแล้ว การงานก็ดีขึ้น ขอบคุณกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขมากๆเลย ขอบคุณรีวิวนี้มากๆเลยนะคะ ลูกค้าจำนวนเยอะมากๆที่กลับมารีวิว ตอนที่พินไลฟ์สดนะคะ ก็มีลูกค้าท่านหนึ่งค่ะ ก็รีวิวมาบอกว่าได้10งวดติดต่อกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆที่รีวิวให้อ๋อลืมไปมีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ก็ท่านนี้รีวิวติดต่อกันมานะคะ ก็ปรากฏว่าจากที่พินเก็บสถิติได้นะคะ ก็6งวดติดต่อกันแล้ว ใครที่ใช้กระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขไปแล้วนะคะ อยากได้ความลับเพิ่มนะคะ อย่าลืมมารับเคล็ดลับเพิ่มได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจกระเป๋าสตางค์ใบสั้นรุ่นนี้นะคะ 859 บาทฟรีค่าจัดส่ง มีของแถมให้ ช่วงนี้มีรหัสมงคลแจกให้ด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็จะมีกระเป๋าสตางค์ใบสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน และสีสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสีดำนะคะ สีนี้เป็นสีที่แนะนำสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ